แล้งโดนคักจ้ะ รอบนี้ ตกกะตกรินๆ มาค่อยๆ จ้ะพี่น้อง ผักกะกลางเว็นมามันฮ้อนหลายจ้ะ มันก็เป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะ ชุดนี้เป็นหอมเลยที่เราปลูกใหม่จ้ะ หลายๆ คนถามมาช่วงนี้บ่มีเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ขายจนบ่ยั้งแนวจ้ะ ขายม่วนหลาย ต้องแกะขี้ตาออกให้เพิ่นเรื่อยๆ จ้ะ เพิ่นก็สิแตกกอไว ปลูกบ่ทันใส่ฝุ่นให้อีกอยู่จ้ะ ผสมดินตั้งแต่พู้นละ แต่ปลูก ใส่ขี้ไก่หน่อยหนึ่ง มาเก็บหาแนวกินจ้ะพี่น้อง ตื่นเช้ามากะหาแนวอยากแนวกินล่ะ จักสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะแต่ละมื้อ คือกันบ่ บักพริกเอาในที่เฮา บักพริกแห้งแล้วจ้ะ มาเหน็บเหน็บไว้นำกระถาง พริกในสวนเฮานี่ปะไว้ให้สุกบ่ได้จ้ะ มันหล่นพี่น้อง ให้เพิ่นกินฝุ่นกินปุ๋ยนำกันกับกะหล่ำเลยจ้ะ เบิ่งกะหล่ำเฮา มันฮ้อนหลาย ปลูกใส่กระถางไว้ หน้าบ้านสวนน้อยๆ ก็มีหลายอย่างจ้ะ หัวสิงไคนี่ใช้ประจำ ต้องปลูกจ้ะพี่น้อง บักหุ่งกำลังออกดอกออกหน่วยจ้ะ ผักแว่นเฮาปลูกไว้บ่แม่น 2 ปีแล้วบ่จ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดสาวให้เรื่อยๆ จ้ะ ใส่ขี้ไก่ขี้งัวลงให้เรื่อยๆ สะระแหน่ ใบกะเพรา ผักอีตู่ ต้นหอมจ้ะ ผักบุ้ง พอได้กินกับตำบักหุ่ง บักเขือ บักพริก เหลียวเห็นหน่วยบักเขือจ้ะ สิมาเก็บไปป่น ซุปบักเขือนี่ก็แซ่บอยู่จ้ะ ทุกอย่างปลูกใส่กระถางจ้ะพี่น้อง มันจั่งดูแลง่าย ดูแลเรื่องหญ้านี่แหละจ้ะ ปานนั้นยังได้ขึ้นอยู่ ก็พอได้กินไปเรื่อยๆ จ้ะ บักพริกบักเขือเฮา จ้ะ อ่อนๆ เลย พุ้น ฝั่งพุ้นก็มีจ้ะ ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆ พี่น้อง ปลูกหลายก็ดูแลบ่ได้ก็บ่ได้กินจ้ะ บ่ได้ผล อันนี้ปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากระถางจ้ะ ได้บักพริก บักเขือ พอดีป่นกินคาบหนึ่งจ้ะ ป่นใส่ผักอีตู่ ซอยผักอีตู่ใส่นี่แซ่บแซ่บหอมจ้ะ นี่ถ้าแม่นซื้อเพิ่นกะผักอีตู่กะสิ 5 บาทเนาะพี่น้อง คันแม่นไปซื้อหวา บักเขือกะสิ 10 บาท บักพริก 10 บาท บักพริกเบิ่งอยู่ตลาดถืกหน่วยละบาทจ้ะพี่น้อง เก็บหอมไปนำก่อนจ้ะ ประหยัดได้ 5 บาท 10 บาทนี่ก็ดีแล้วจ้ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่คักพี่น้องเอ้ย ประหยัดส่ำใดก็บ่พอกินดอก ของอันใดก็แพงเบิดซุอย่างจ้ะ ต้องปลูกเสริมๆ ไว้ อันนี้คือปลูกพอได้กินจั่งซี้มาหลายปีแล้วล่ะจ้ะ ก็ถือว่าไคแน่อยู่ อันใดแพงปานใดเฮาก็บ่ใส่ปัญหาปานใด บักนาวบักพริกแพงเฮาก็พอได้กินอยู่จ้ะ พอได้กิน ปลูกแค่พอได้กิน ถ้าหลายเฮาก็แบ่งขายนำนิดหน่อยจ้ะ นี่ อ้าว คาบเช้าจ้ะ สิป่นบักเขือกับต้มไข่จักห้าหกหน่วยจ้ะ ก็แล้วแล้ว ยามเที่ยงเฮาจั่งหาแนวกินใหม่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้า คลิปนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งทางนี้ก่อนจักคราวเนาะ ฝั่งนี้มีหยังแหน่ ข้าวโพดก็สูงแล้วจ้ะ สิได้กินบ่ดอก หอมก็ปลูกไว้ฝั่งนี้นำ กำลังงามขึ้นมาแน่จ้ะ เป็นพันธุ์หอมเลย ทางนี้มีข้าวโพด มีบักอึ บักอึกำลังใส่ฝุ่นให้อีกเมื่อวานจ้ะ เอาเฟืองคลุมให้ กำลังโศกหญ้าถางหญ้าออกจ้ะ หญ้าขึ้นหลายแฮง เมื่อยเอาหุ่นจ้ะพี่น้อง เอาหุ่นหลายหลาย เป็นบักแตง แตงจริงจ้ะ แตงกินสุก แต่ว่าตำก็แซ่บคือกันจ้ะ กำลังเป็นหน่วยพี่น้องนี่ นี่ ตำใส่ใบบักถั่ว แซ่บๆ หอมๆ จ้ะ นี่ บักพริกเมื่อวานนี่ บักพริกขี้โลกนี่เก็บได้ครึ่งกิโลอยู่จ้ะ เก็บออกเรื่อยๆ ดกดี หดน้ำให้ ใส่ฝุ่นให้เพิ่มเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง พอได้อยากได้กิน บักนาวต้นเดียวนี่ก็ดกคักจ้ะ ทยอยเฮ็ดหลกหญ้าออกจ้ะ ถางหญ้าออก ก็สิค่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ หอมหน่อยๆ นี่สิขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆ เผื่อพี่น้องเฮาสนใจอยากได้ไปปลูกจ้ะ บักนาวเพิ่นประกาศ ผู้ใหญ่บ้านประกาศ บักอะโหล เฮ็ดกับข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีจ้า